เรียนท่านรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คุณสนั่นอังบุญกุลนะคะ ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณวัลลภวิตนากร ที่ปรึกษาคณะกรรมการและกรรมการสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย คุณไพบูลย์พลสุวรรณา แล้วก็ท่านเลขาธิการสมาคมธนาคารไทย คุณกอบศักดิ์ดวงดี ท่านผู้บริหารและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ในนามของกระทรวงพาณิชย์วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นสักขีพยาน ในการลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริม และเพิ่มศักยภาพวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี Proactive ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และหน่วยงานพันธมิตรทั้งสี่นะคะ ซึ่งก็ได้แก่ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย โครงการนี้เป็นโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยผ่านทางวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมกว่า สองล้านเจ็ดแสนราย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ดของจำนวนวิสาหกิจทั้งประเทศ มีการจ้างงานกว่าร้อยละแปดสิบของการจ้างงานรวม แล้วก็มี จี ดี พี คิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมของประเทศ อย่างไรก็ดี เอส เอ็ม อี เหล่านี้ยังมีบทบาทต่อภาคการค้าระหว่างประเทศของไทยไม่มากเท่าที่ควรนะคะ ก็เห็นได้จากว่าสัดส่วนการส่งออกของ เอส เอ็ม อี เป็นเพียงร้อยละยี่สิบห้าของมูลค่าการส่งออกของประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์จึงถือว่าเป็นนโยบายหลักที่เราจะสร้างโอกาส แล้วก็พัฒนาศักยภาพด้านการค้าให้กับ เอส เอ็ม อี ของเรา ดังนั้นจึงเป็นที่มาของโครงการนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะเสริมสร้างโอกาส แล้วก็ผลักดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้สามารถหาตลาดส่งออกได้เพิ่มมากขึ้น จากผลการดำเนินงานของโครงการในระยะที่หนึ่ง ซึ่งประสบความสำเร็จ และได้รับความสนใจจาก เอส เอ็ม อี จำนวนมากนะคะ ดังที่จะได้เห็นจากวิดีทัศน์ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ การลงนามความร่วมมือในวันนี้ซึ่งเป็นระยะต่อเนื่องนะคะ เป็นโครงการระยะที่สอง ระหว่างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้วงเงินสนับสนุน สี่ร้อย ล้านบาท จะเน้นการสนับสนุนให้กับ เอส เอ็ม อี รายใหม่ๆ ได้เข้าร่วมในโครงการมากขึ้น แล้วก็กำหนดกรอบการสนับสนุนที่มุ่งผลักดัน เอส เอ็ม อี ให้ไปขยายการค้าในตลาดใหม่ ที่มีศักยภาพมากขึ้นด้วย นอกจากนี้เราจะให้ความสำคัญกับสินค้าเป้าหมาย ตามยุทธศาสตร์การปฏิรูปการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งก็ได้แก่เรื่องของกลุ่มธุรกิจบริการ สินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสูง มีการพัฒนาแบรนด์ และมีนวัตกรรม มีการออกแบบที่ดี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราคาดว่าโครงการที่จะดำเนินการในระยะที่สองนี้ จะสามารถช่วยสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยได้ไม่น้อยกว่า สองพันหกร้อย ราย โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็ก ซึ่งมีเงินทุนจำกัด ในการที่จะเข้าร่วมงานแสดงสินค้า หรือว่าเดินทางไปเจรจาธุรกิจในต่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ เอส เอ็ม อี เหล่านี้ได้พบกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย มีการเจรจาการค้าจนเกิดการสั่งซื้อสินค้าขึ้นทันทีและต่อเนื่อง และช่วยให้ เอส เอ็ม อี ได้เติบโต สามารถดำเนินธุรกิจและยืนหยัดได้ ซึ่งก็คาดว่าจะช่วยกระตุ้นมูลค่าการส่งออกของไทย ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ล้านบาท ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ การดำเนินงานในโครงการนี้จะไม่ประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน ดิฉันจึงต้องขอขอบคุณทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาผู้ส่ง สินค้าทางเรือ แล้วก็สมาคมธนาคารไทย ในความร่วมมือเป็นอย่างดีตลอดการดำเนินของโครงการที่ผ่านมา ดิฉันคิดว่าโครงการ เอส เอ็ม อี Proactive นี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่แสดงถึงการบูรณาการระหว่างการทำงานภาครัฐ แล้วก็เอกชน ซึ่งเป็นวาระสำคัญวาระหนึ่งของประเทศไทย ตามแนวคิดประชารัฐของรัฐบาล สุดท้ายนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริม และเพิ่มศักยภาพวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี Proactive ในวันนี้นะคะ จะเป็นการประสานพลังงานภาครัฐและเอกชน ในการที่จะร่วมมือกันผลักดัน เอส เอ็ม อี ไทย ให้สามารถขยายการค้าสู่ตลาดโลก และจะก็จะส่งผลให้ เอส เอ็ม อี เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ